นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน เก้า ปีมะโรง วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จคนวันนี้ของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆ สีโชควันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยบูหินสีชมพู เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์ รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอรักขังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างสอโซ่ชกเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลขเจ็ดเลขสามและเลขหก Mindset วันนี้ปราชญ์สอนไว้ว่า ถ้าองค์กรของเรา <coughs> ขาดเรา องค์กรก็หาคนอื่นมาแทนเราได้ แต่ถ้าครอบครัวของเรา ไม่อาจหาใครมาแทนได้ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ